อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
น่าจะแกล้งเราไป
เอาโดนไล่ออกแล้วทุกคน
โดนไล่ออกนะต้องสมัครเข้าใหม่นะรู้ยัง
ลงขันเลยลงขัน
จริงด้วย
อันอันนี้จริงๆไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
มองเฉยๆ
อันนี้คือวิดีโอวิดีโอ
อะไรด้วยนะ
วิดีโอกลุ่มวิดีโอคอลกลุ่ม
ทุกคนฟังเราใหม่นะคือจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราวิดีโอคอลกลุ่มอยู่
ใช่
แต่มันก็จะจะไม่ค่อย delay เพราะเน็ตดี
ใช่ อันนี้คือเราไลฟ์ซูม
อย่างเช่นแบบวิ
เอ
เออพี่ผัก
ไม่ delay
ทำไมมันใหญ่อย่างวะ
อ่ะ delay คนนี้ delay
พี่ลองกลับกลับกลับกล้องไปกับกล้องมามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
นี่ก็ทำบ่อย
พี่ต้องวิ่งวิ่งไปกระโดดตบข้างหน้าห้าทีแล้วก็วิ่งกลับมา
มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะว่านี่ก็ทำหนูเป็นตอนเริ่มไลฟ์แล้วก็ลองกลับกล้องไปกลับกล้องมาเหมือนกัน
เต็มจอเลยงง
สวัสดีจ้า
โอเคขอบคุณ
มันน่าจะ lag ๆหรืออะไรสักอย่าง
อ่ะ
เป็นบ่อย
คนดูงงดูใครดีเหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่วิดีโอคอลคอกลุ่มไงเสียงมันก็จะแบบเหมือนกัน
เออเสียงมันก็จะดังๆหน่อย เสียง โฟร์ เค มากคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแบบเป็นแอป I am เนี่ยเขามีการแบบ call กลุ่มเป็นแบบคล้ายๆซูม
เฮ้ย
ตอนนี้เรา call กันอยู่
อัปเดตใหม่
ทรี ดี ทรี ดี
อัปเดตใหม่ ทรี ดี
ดีเกิน
แบบคือเหมือนเห็นหน้าเพื่อนด้วยเลยเวลาเพื่อนพูด มันแบบสามดี
รู้สึกเหมือนสัมผัสกับเพื่อนได้เลยแบบว่าเหมือนอยู่ใกล้ๆ
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้
แต่ไม่ได้สัมผัสไม่ได้
อันนี้อันนี้มองใครเนี่ย
มอง
มองใครเนี่ย
มองจอข้าง
อ๋อมองจอข้าง
มองจอข้าง
ล้ำเนาะเดี๋ยวนี้
หน้าจอมัน
ที่เครื่องปะ
เวลาไลฟ์มันจะไม่ไม่ไม่แบบ
มีมอเตอร์ไซค์สิบไหมไม่มีค่ะ เพราะว่าเราห้ามอยู่ด้วยกัน
ไม่มืดใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่อันนี้คือพี่เป้ไลฟ์ยัง
นานมากเมื่อกี้จัดหน้ามานานมาก
ไม่มีโหมดสามร้อยหกสิบองศาค่ะทุกคนคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ใช่
เอ้ยเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เออ
ไม่ได้
หลอกเขาไป
เอ้ยเอ้าเอ้าทุกคนพูดดิ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
น่าจะแกล้งเราไป
เอาโดนไล่ออกแล้วทุกคน
โดนไล่ออกนะต้องสมัครเข้าใหม่นะรู้ยัง
ลงขันเลยลงขัน
จริงด้วย
มันดับยังไงไม่เข้าใจ มันมืดแล้วเปล่าช่วงเนี้ย
แก๊งนางเอก เอ็ม วี เหรอ
เออเนี่ยนางเอ็มวีนะ
เอ้ย
คืออะไรอ่ะ
อ่ะอินดี้พี่ลำใสไม่รู้จักอินดี้แคมป์
เออ
หนูโคตรงงอ่ะ
เออโปมาก
เอาไปเอาเอาไปคุยไหมเอาไปคุย
แบบ
เดี๋ยวมานี่
ไม่ไม่เธอต้องมานั่งนี่
เราต้องมานี่แล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราสลับกล้องซูมแป๊บนึงหนึ่งสองสาม
แต่ว่าอินดี้แคมป์คืออะไรอ่ะ
แบบว่าคือแบบโอ้โหกล้องก็คือเช็ดบ้างน้ำเนี่ย
ไม่ใช่ก็เขาเพิ่งเอานิ้วไปเมื่อกี้ไง
คือแบบว่าไม่ทุกคนคือคือก็ก็คุยกันแบบว่าคุยกันคุยกัน
วีเมาวีเมา พี่น้ำใสไม่รู้จักอินดี้แคมป์
คุยกันที่หนึ่งแบบว่า ก็คุยเรื่องอินดี้แคมป์
เฮ้ยอย่าไปเล่าหมดเด้อ
ไม่ไม่หมดไม่หมดก็แบบคุยกันเรื่องอินดี้แคมป์เนาะอยู่กันเรื่องอินดี้แคมป์พี่น้ำใสบอกว่าอินดี้แคมป์คืออะไรอ่ะ
โอเอนะ
ไม่ตอนตอนแรกอะทุกคนก็ช็อตแบบเป็นพิธีว่าพูดเล่นสักพักหนึ่งอะไรช่วงนี้พี่ไม่ค่อยดู